Doug Polk จากเกือบหมดตัวสู่ตำนานโป๊กเกอร์ Heads Up ในโลกของโป๊กเกอร์ที่เต็มไปด้วยผู้เล่นเก่งกาจมีเพียงแค่ไม่กี่คนที่สามารถสร้างอิทธิพลในทั้ง live game และโลกออนไลน์ได้อย่างแท้จริง และหนึ่งในนั้นก็คือ Doug Polk ผู้สร้างชื่อเสียงจากการเล่นโป๊กเกอร์แบบ Heads Up Doug Polk หรือดักลาส เค โพกเกิดเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมปี หนึ่งเก้าแปดแปด ที่เมืองแพนซาดีนา รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เขาเติบโตมาในครอบครัวที่ให้อิสระทางความคิดกับเขา และปล่อยให้เลือกเส้นทางชีวิตด้วยตัวเอง พ่อของเขาก็เคยสอนให้เขาเล่นหมากรุกตั้งแต่อายุ ห้า ขวบอีกด้วย มันเลยทำให้เขาชื่นชอบเกมที่ต้องใช้กลยุทธ์ในการเล่นตั้งแต่ยังเด็กๆเลยครับ Doug Polk ก็หันไปเล่นเกม Warcraft สาม และเคยไปลงแข่งในรายการ World Cyber Game อีกด้วย ช่วงมหาวิทยาลัย Doug Polk ก็ได้เข้าศึกษาที่ University of North Carolina Wilmington ช่วงเวลานี้แหละครับ มันเกิดจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตเขาเลย เพราะว่าเขาได้ไปเจอกับเกมโป๊กเกอร์ และตกหลุมรักเกมนี้ขึ้นมาทันที เขามองว่าโป๊กเกอร์เนี่ยคือที่ที่เขาจะได้ใช้ความสามารถในการวิเคราะห์เชิงลึกได้อย่างเต็มที่ ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยเลยครับ เพื่อที่จะไล่ล่าตามความฝันการเป็นนักโป๊กเกอร์มืออาชีพอย่างเต็มตัว Doug Polk เริ่มเล่นโป๊กเกอร์ออนไลน์ในระดับ Micro Stake สอง เอ็น แอล ใช้ชื่อว่า ดับเบิลยู ซี จี Rider เขาเริ่มเล่นในกลยุทธ์ที่เรียกว่า Rake Back Pro คือการเล่นให้เยอะๆ อย่าให้ขาดทุนมาก และเก็บกำไรจาก Rake Back เอาครับ เขาใช้เวลาเล่นแบบนี้อยู่หลายปีเลยนะครับ จนมาถึงช่วงปี สองพันเจ็ด เขาเคยเกือบหมดตัวจากการเล่นโป๊กเกอร์ที่ยังไม่มีระบบ และขาดทุนมาอย่างต่อเนื่องอีกด้วย จนถึงขั้นที่คิดจะเลิกเล่นโป๊กเกอร์ไปตลอดชีวิตเลย ความเครียดสะสมและความไม่แน่นอนของอาชีพ มันทำให้เขาต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดครับ แล้วจุดเปลี่ยนมันก็เกิดขึ้นครับ เมื่อเขาได้รู้จักกับไลออนฟรีผู้เล่นมากฝีมือที่กลายมาเป็นเพื่อนสนิทของเขา ทั้งสองคนช่วยกันฝึกซ้อม วิเคราะห์เกม แลกเปลี่ยนแนวคิด และผลักดันกันจนกลายเป็นผู้เล่นระดับท็อปได้ เมื่อ Doug Polk พัฒนาฝีมือจนมั่นใจแล้ว เขาก็เปลี่ยนจากที่เล่นเกม Six Max มาเล่น Heads Up แทน แล้วก็ไล่ท้าดวล Heads Up กับผู้เล่น High Stake ไปทั่ว ชนะคนอื่นไปเรื่อย จนมันไม่มีใครอยากจะเล่นด้วยอีกแล้วครับ ในปี สองพันสิบสาม Doug Polk ก็ได้ไปเปิดศึกดวล Heads Up กับเบนซาวสกี้ ซึ่งเบนซาวสกี้เนี่ยเขามีชื่อเสียงว่าเป็นผู้เล่น Heads Up ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคนหนึ่ง Doug Polk ก็ได้ทำการบ้านและวิเคราะห์ hand ของเบนซาวสกี้อย่างละเอียด และเขาก็พบว่าแม้เบนซาวสกี้จะเป็นผู้เล่นที่ชนะได้ยาก แต่เขาก็มองเห็นช่องโหว่เล็กๆ ที่จะสามารถเอาชนะเบนซาวสกี้ได้ การดวลครั้งนี้เล่นกันที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน hand buy หนึ่งร้อยทับสองร้อย เอ็น แอล และวางเงินเดิมพันใส่กันด้วย ว่าใครแพ้เนี่ยเสียเพิ่มอีก หนึ่งแสนดอลเขาเล่นกันบนแพลตฟอร์ม Full Tilt Poker ครับ ตอนนั้นมันเป็นหนึ่งในแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โป๊กเกอร์ออนไลน์เลยครับ กินเวลาอยู่หลายสัปดาห์ การแข่งขันนี้ไม่ได้มีแค่เงินเดิมพันที่สูงครับ แต่มันก็จะเป็นการพิสูจน์อีกด้วยนะครับว่าใครคือเบอร์หนึ่งของเกม Heads Up อย่างแท้จริง และสุดท้าย Doug Polk ก็เป็นฝ่ายชนะไปอย่างขาดลอยครับ เขาบวกไปที่ หกแสนสี่หมื่น ดอล พร้อมกับคว้าเงินเดิมพันอีก หนึ่งแสน ดอลด้วย การชนะในครั้งนี้มันก็ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่แทบจะไม่มีใครอยากดวล Heads Up กับเขาอีกต่อไป ในปี สองพันสิบสี่ Doug Polk ก็เริ่มหันมาเล่น live tournament บ้างครับ ภายในช่วงเวลาสั้นๆ เขาก็สามารถทำเงินได้มากกว่า ห้า ล้านดอลและคว้ากำไร ดับเบิลยู เอส โอ พี เส้นแรกได้ในปีเดียวกัน ในรายการ Turbo No Limit Hold'em รับเงินรางวัลไป สองแสนห้าหมื่น ดอล ในปี สองพันสิบห้า Carnegie Mellon University ก็ได้ท้าให้เขาไปดวลกับ เอ ไอ Poker Bot แข่งกันในจำนวน สองหมื่น hand การแข่งขันใช้เวลา สอง สัปดาห์ ถ่ายทอดสดผ่าน Twitch และ Doug Polk ก็สามารถเอาชนะ เอ ไอ Poker Bot ได้อย่างขาดลอยครับ หลังจากนั้น Doug Polk และเพื่อนรักของเขา Ryan Fee ก็ได้ร่วมกันก่อตั้งเว็บสอนโป๊กเกอร์ขึ้นมา ใช้ชื่อว่า Upswing Poker ในคอร์สจะมีการสอนจากโค้ชระดับโลกคนอื่นอีกด้วยนะครับ และ Doug Polk เขาก็จะคอยทำหน้าที่คัดเลือกโค้ชผู้สอน เพื่อรับรองคุณภาพให้กับนักเรียนครับ ในปี สองพันสิบหก Doug Polk เปิดช่อง YouTube ชื่อช่องว่า Doug Polk Poker โดยมีเป้าหมายคือทำให้โป๊กเกอร์นั้นเข้าถึงได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่หรือมืออาชีพ สไตล์ของช่องเขาเนี่ยจะเป็นการให้ความรู้และมีมุกฮาๆปนอยู่ด้วยครับ มีการวิจารณ์ผู้เล่นแบบตรงไปตรงมา การไปแซวเดนิเอลเนกานู และมีการพูดถึงเรื่องดราม่าต่างๆอีกด้วยครับ ปี สองพันสิบหก เขาก็ได้ไปลงแข่ง ดับเบิลยู เอส โอ พี Tag Team No Limit Hold'em คู่กับ Ryan Fee เพื่อนของเขาครับ สุดท้ายก็ได้แชมป์ในรายการนี้มา ได้กำไร ดับเบิลยู เอส โอ พี เส้นที่ สอง ของชีวิต พร้อมเงินรางวัลอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ปี สองพันสิบเจ็ด Doug Polk คว้าแชมป์ในรายการ ดับเบิลยู เอส โอ พี High Roller for One Drop ได้เงินรางวัลไป สามล้านหกแสน ดอลลาร์สหรัฐ มันเป็นเงินรางวัลที่สูงที่สุดในอาชีพของเขาเลยครับ ปี สองพันสิบแปด อยู่ๆ Doug Polk ก็ประกาศเลิกเล่นโป๊กเกอร์อย่างเป็นทางการ เขาบอกว่าแรงจูงใจในการเล่นมันหายไปครับ หลังจากใช้ชีวิตอยู่หลายปีในฐานะผู้เล่นโป๊กเกอร์ high stake ทั้งในออนไลน์และ live tournament เขารู้สึกว่าเกมมันไม่ได้ท้าทายและตื่นเต้นอีกต่อไป เขาอยากมีชีวิตที่ไม่ต้องอยู่หน้าจอ สิบสอง ชั่วโมงต่อวันเพื่อเล่นโป๊กเกอร์อีกแล้วครับ รวมถึงอยากส่งต่อความรู้ให้ผู้เล่นหน้าใหม่ๆอีกด้วย ปี สองพันยี่สิบ เขาก็ได้ส่งสารท้าดวล Heads Up ไปยังแดเนียลเนกานู เหตุผลหลายคนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับว่าเขาทั้งสองคนไม่ค่อยถูกกัน ก็เลยจัด Heads Up No Limit Hold'em วัดกันไปเลย เล่นกันที่ สองหมื่นห้าพัน hand buy สองร้อยทับสี่ร้อย ดอล มีการถ่ายทอดสดผ่าน YouTube และช่อง Poker Go อีกด้วย ผลสุดท้าย Doug Polk ก็ชนะด้วยกำไรหนึ่งล้านสองแสนดอลลาร์สหรัฐ พร้อมเงินจาก side bet อีก ห้าแสนสามหมื่น ดอล ปี สองพันยี่สิบสอง Doug Polk ได้ร่วมกันกับแบรดโอเว่นและแอนดรูนิเม่เข้าซื้อกิจการของ The Lord Poker Club ซึ่งเป็นห้องโป๊กเกอร์ขนาดใหญ่ในเมืองลาวล็อกรัฐเท็กซัส การเข้าซื้อกิจการในครั้งนี้นะครับ Doug Polk ไม่เพียงแต่เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับ The Lord Poker Club เท่านั้น แต่ยังนำประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในวงการโป๊กเกอร์มาช่วยพัฒนาธุรกิจอีกด้วย เขามีการจัดกิจกรรมพิเศษ เช่น Monster Meetup Week และมีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่มีเงินรางวัลสูงๆ เพื่อที่จะดึงดูดผู้เล่นจากทั่วประเทศ ในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า Doug Polk ก็มี challenge ใหม่ ชื่อว่า Coach Doug Challenge เป้าหมายคือทำกำไร หนึ่งแสน ดอลลาร์ภายในเวลา สามสิบ วัน จากการเล่นโป๊กเกอร์ออนไลน์บนแพลตฟอร์ม Club ดับเบิลยู พี ที Go เขาเล่น Heads Up No Limit Hold'em ตั้งแต่ สี่ มีนาคมถึง ห้า เมษายน โดยสตรีมสดผ่านช่อง YouTube ของเขา ช่วงแรกๆ Doug Polk บวกไป สองหมื่น ดอลครับ แต่ในสัปดาห์ที่ สอง เขาประสบกับ downswing อย่างหนัก ขาดทุนในวันเดียวกว่า สามหมื่นหกพัน ดอล แล้วก็ขาดทุนต่อเนื่องจนไปติดลบกว่า สี่หมื่นแปดพัน ดอล หลายคนคิดว่า challenge นี้ไม่น่ารอดครับ แต่ Doug Polk กลับประกาศว่าถ้าผมจบเดือนนี้แล้วยังติดลบอยู่นะ ผมจะโกนหัวโชว์ให้ทุกคนดูเลย และในสัปดาห์สุดท้ายเขาค่อยๆทำเงินกลับคืนมา จนจบที่กำไร พันสี่ร้อย ดอลแม้จะไม่ได้กำไรถึงเป้าหมาย หนึ่งแสน ดอลแต่เขาก็รอดจากการโกนหัวของตัวเองอย่างหวุดหวิดเลยครับ Doug Polk ได้ฝากข้อคิดจาก challenge นี้ไว้ว่า สิ่งที่ผมได้จาก challenge เนี่ยไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ทางตัวเลข แต่คือการเรียนรู้ว่าสมัยเนี้ยโป๊กเกอร์มันไม่ได้ง่ายเหมือนเดิม และไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน ถ้าคุณประเมินความผันผวนต่ำเกินไป มันก็จะกัดคุณอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็เป็นประวัติของ Doug Polk ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ